อาจารย์ผมจิมโลนนะครับอาจารย์ทั้งคนแรกของผมเนี่ยบอกไว้ว่าวันนี้คุณเป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดนะครับ แล้วก็ในชีวิตผมเนี่ยได้มีโอกาสเจอคนเยอะแยะมากมายนะครับ แต่แน่นอนเลยว่า หนึ่งในห้าที่ผมพาวรี่ภาคภูมิใจในการที่ได้ใช้เวลาด้วยมากที่สุดนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เจอก็รู้สึกว่า up level up value ตัวเองตลอดเวลานะครับ คนแรกก็คือท่านเรียกครับ
<laughs> สวัสดีครับ ผมต้องขอบคุณพี่ชายที่เป็นคนดึงค่าเฉลี่ยผมขึ้นนะครับผม ถ้าไม่ได้พี่ชายเนี่ย
ดึงดึงค่าเฉลี่ยหรือดึงมีน
ดึงขึ้นดึงไม่ใช่ฉุด
อ๋อดึงขึ้นเยอะ
ดึงขึ้นพี่ชายเนี่ยดึงค่าเฉลี่ยผมสูงตลอดเวลา สูงลิบลิ่วขอบคุณมากๆเลยครับไม่ฉะนั้น
คุณควอสนะครับ นี่เป็นอาจารย์นะครับ เป็นเป็นเป็นอัยการด้วย แล้วก็เป็น
ไม่ไม่ใช่เป็นอัยการ
เป็น
ทนายความครับทนายความ
เป็นทนายความเป็นทนายความแล้วก็โปรมากเรื่องการพูดนะครับ public speaking หรือว่าเรื่องการพูดทั้งหมดนะครับใคร
ตรงไหนล่ม
สนใจอยากพัฒนาเรื่องด้านการพูดนะครับ ติดต่ออาจารย์ควอสได้เลยนะครับ
ครับผมขอพูดอย่างมั่นใจเลยนะครับ ว่าขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
โอเคครับขอบคุณครับท่านที่สองนะท่านที่สองนะครับก็นะครับท่านนี้เลยกันนะครับเพราะอยู่กับสาวพวงมาลัยอยู่พี่จอย
ๆเออ โอ้เป็นการไลฟ์ที่แบบว่าดูอันตรายที่สุดเลยค่ะ โอ
โอเค พี่จอ้ยนี่เป็นนักลงทุนเป็นทั้ง business owner เป็นทั้งที่ปรึกษาเลยหลายอย่างนะเป็นท่านหนึ่งที่เรียกว่านะครับดีใจที่มีโอกาสได้ได้รู้จักกันมาในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับ วันนี้มาได้มีโอกาสมาเจอกันแล้วก็ได้มาเดี๋ยวจะไปทานข้าวกันนะครับพี่จอยโบกมือนิดนึงครับ
ค่ะดีใจมากค่ะวันนี้เป็นคนขับรถให้
เย่
Khoonchaii นะคะ
โอเค คุณคอยครับ โอเค ทุกคนเจอกันสวัสดีครับ